ก็ ก็ได้เจอคุณพ่อนะคะ แล้วก็ <coughs> ก็ตัดผมสั้นแล้วนะคะ แล้วก็ เยี่ยมผ่านกระจกวันนี้นะคะ ไม่ได้เจอตัว <laughs> ไม่ได้สัมผัส เจอผ่านกระจกนะคะ แล้วก็ <coughs> ค่ะก็ได้พูดคุยกันนะคะ ก็ส่งกำลังใจ ให้คุณพ่อนะคะ แล้วก็ คุณพ่อก็เล่าว่า มีผู้คุมเล่าให้ฟังนะคะว่ามี ประชาชนที่มาให้กำลังใจคุณพ่อนะคะ มาทานก๋วยเตี๋ยวแถวนี้ บอกว่าทานพร้อมท่านนะคะท่านก็ฝากขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งเข้ามานะคะ ท่านก็ มีได้รับข่าวสารมีผู้คุมเล่าให้ฟังด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณพ่อมีความเครียดมีความวิตกกังวลหรือว่าเป็นห่วงอะไรไหมครับตอนนี้
ก็สุขภาพก็จะมีเรื่องความดันนะคะ ก็คงมีความเครียดบ้าง ก็ความดันขึ้นขึ้นลงลง นะคะ แล้วก็ แต่คุณพ่อก็จิตใจเข้มแข็งนะคะเข้มแข็งกว่าเราอีกนะคะแล้วก็จิตใจเข้มแข็งแล้วก็ให้กำลังใจเรา
คุณพ่อฝากมาบอก คนที่ให้กำลังใจหรือข้างนอกหรือคนในครอบครัวคนรู้จักยังไงหรือบอกฝากผ่านสื่อยังไงบ้าง
ค่ะ เขาก็บอกว่าเขาก็สุขภาพแข็งแรงดีนะคะ อาจจะมีเรื่องความดันบ้าง แล้วก็มีเรื่องของความเครียดแน่นอนนะคะ จริงๆทุกคนที่เข้าไปอยู่ก็ น่าจะมีในเรื่องของความเครียดอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ เขาก็พูดเรื่องขอบคุณกำลังใจมากกว่านะคะ ก็เป็นขอบคุณทุกคนที่ส่งผ่านกำลังใจให้เขา แล้วก็จริงๆ พวกเราเองเวลาไปที่ไหนตอนนี้ก็มีคนให้กำลังใจนะคะ ก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะ ก็ จริงที่ มันก็ที่ผ่านมาหลายๆปีอย่างคุณพ่อคุณแม่ได้เจอกัน ตอนนั้นไม่เจอกันมา17 ปีค่ะ รอบนี้ก็มาเจอผ่านกระจกอะไรเงี้ยค่ะ ก็ชีวิตครอบครัวเราก็ มีหลายรสชาตินะคะ ก็ให้กำลังใจกันไปในทุกๆเรื่องในทุกๆหัวข้อ นะคะ
อย่างความ
ได้เจอกันจริงๆประมาณสักกี่นาทีอะคะ
ก็
ได้อยู่กันนานไหม
ไม่นานไหมคะเมื่อกี้ก็ประมาณ30นะคะ
อย่างความสามารถของคุณทักษิณนะครับก็เห็นว่ามีกระแสข่าวมาว่ามีความเก่งภาษาอังกฤษนะฮะจะมีการช่วยงานของเรือนจำหรือว่าของราชทัณฑ์ยังไงบ้างไหม
ค่ะ อ๋อ ตอนนี้เพิ่งผ่านการกักตัวมา5วันนะคะ ก็ยังไม่มีอะไร แต่ว่าคิดว่าก็เมื่อกี้ยังพูดอยู่ว่าจริงเห็นมี ผู้ต้องขังอื่นๆนะคะ ที่อายุน้อยๆอะไรเงี้ยค่ะก็บอกว่าจริงๆพ่อก็ มีประสบการณ์เยอะก็อายุ76แล้วนะคะ ก็คง มีประสบการณ์ที่สามารถแชร์ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะไม่ใช่เรื่องภาษาอย่างเดียวอาจจะเป็นเรื่อง มุมมองต่างๆจริงๆคุณพ่อเขาก็ อาจจะชอบเป็นอาจารย์ชอบอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
เรื่องการบริหารโทษได้มีการยื่นเพื่อขอเพราะว่าท่านก็เป็นผู้ชราแล้วและมีโรคประจำตัว
ก็ประมาณนั้น ค่ะ
ได้ยื่นหรือยังทาง
เดี๋ยวพวกกฎหมายทั้งหมดเดี๋ยวจะให้ทนายเป็นคนตอบแล้วกันนะคะก็จะได้ถูกต้องตามข้อระเบียบต่างๆค่ะก็ไม่มีอะไรก็ประมาณนี้
เลือกเรื่อง เลือกตั้งซ่อมเชียงรายคุณพ่อได้ฝากอะไรไหมฮะ
ค่ะก็ไม่มีอะไรค่ะก็บอกว่าดีใจด้วยนะคะจริงๆเราก็ได้คุยกับทางเชียงรายเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งค่ะก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะมี
คุณพ่อเครียดหรือว่าร้องขออะไรเป็นพิเศษบ้างไหมคะ
ไม่มีค่ะ
จะมาเยี่ยมอีกเมื่อไหร่ครับจะมาบ่อยๆไหมฮะ
ขอบคุณทุกท่านนะคะ ก็ แน่นอนอยู่แล้วค่ะ
ในฐานะลูกสาวเราแบบ
ขอบคุณนะ